สวัสดีตอนแลงๆวันที่5กรกฎาคม 2567 นะครับ กับบรรยากาศดำไฮ่ดำนาเนาะ หลังจากที่พ่อน้องอาร์ตได้เลิกตลาดแล้วนะครับ ก็มาขนกล้าขนหยังลงไว้นะครับเนี่ย บรรยากาศภาพบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาชีวิตชาวไฮ่ชาวนาเนาะ ก็สิว่าพ่อน้องอาร์ตเจ้าคือเว้าแต่เรื่องปุ๋ย เจ้าคือว่าตะเว้าเรื่องรัฐบาลเจ้าเป็นชาวนาอีหลีบ่เจ้าค่อยฮู้เจ้าค่อยมาเว้านะครับนี่มาเบิ่งเอาโลดพี่น้อง พ่อน้องอาร์ตพามาชมบรรยากาศอันนี้จ้างพ่อแล้วนะครับ จ้างพ่อไซนะครับพี่น้องกันนี่ล่ะ เราเปลี่ยนพ่อเฒ่าถือว่าเป็นพ่อเฒ่าพ่อน้องอาร์ตเนาะเป็นพ่อเฒ่าน้อยพ่อเราเป็นน้องพ่อเฒ่าพ่อน้องอาร์ต นี่นะครับจ้างเรามาคาดนาให้ เพราะว่าพ่อน้องอาร์ตไปตลาดนะครับ ก็ให้นาให้นี่ก็อยู่ติดเสาไฟนะครับ เดี๋ยวซูมเบิ่งให้เราใกล้ๆนะครับ นี่ครับ กะสีประมาณนี้เนาะ ทางนี้กะ อาตานงพ่อเฒ่าพ่อน้องอาร์ตเราติดเครื่องไว้แล้วนะครับ เราติดเครื่องไว้แล้ว ติดเครื่องสูบน้ำไว้ค่ะสั้นมันขาดบ่ได้นะครับ กะจ้างเรามาเฮ็ดเพราะว่า พ่อน้องอาร์ตบ่มีเวลานะครับ บ่มีเวลาสิได้มาเฮ็ดจุดนี้ก็เลยได้จ้างพ่อเรามาเฮ็ด ก็บ่รู้ว่าค่าแรงเราเสียจักบาทนะครับแต่ว่าพี่น้องกันก็ พึ่งพาอาศัยกันซอยเหลือเกื้อหนุนกันนะครับ ใส่เป็นรถไถนาเดินตามผู้ลงคนถามว่าเอา พ่อน้องอาร์ตเจ้าคือบ่เอารถใหญ่รถใหญ่มันลงบ่ได้นะครับเพราะว่าก็คือว่าล่ะพ่อน้องอาร์ตก็ถ่ายลงช่วงนึงว่าพ่อน้องอาร์ตนี่เฮ็ด นาสองไร่นี่นะครับไร่นี่แล้วก็ นี่อีกไร่นี่ไร่เทิงๆนะครับ เฮ็ดเป็นนาปังกะ นาปังก็บ่ได้ผลผลิตเท่าใดหรอกครับพี่น้องแต่ว่าก็เฮ็ดไปเฮ็ดลองเบิ่งเฮ็ดหาเฮ็ดให้ฮู้นะครับว่ามันเป็นจังได ข้าวน่ะเกิดดีได้หมากดีอยู่แต่ว่า เฮาสู้ นกบ่ได้นะครับ สู้นกบ่ได้ นี่ครับ สู้นกบ่ได้แล้วก็จ้างพ่อเราเนาะ นามันเป็นนาไอ้ขี้เป็ดไหมครับเป็นดินขี้เป็ด ดินเหนียวผสมกับดินทรายบัดนี้นาเป็นนาลอกใหม่ รถใหญ่ลงบ่ได้เลยแต่รถน้อยนี่ติด10กว่าเที่ยเลยครับเดี๋ยวขึ้นซอยกันนี่ รถน้อยเอาติด10กว่าเที่ยแล้ว พอน้องอาร์ตเลิกตลาดมากะมาเฮ็ดตรงนี้นะครับกะมาเฮ็ดมีเวลากะมาเฮ็ดตรงนี้ เบิ่งยายหน่อยแล้วไล่ควายเข้าคอกนะครับ เดี๋ยวซูมไปเบิ่ง นี่แหละครับ เป็นวิถีชีวิตชาวไร่ชาวนาของแท้นะครับ มีความสุขที่ครับอยู่จั่งซี้อยู่ไกลๆกล้องผมมันบ่ชัดนะครับ กำลังหาเงินซื้อกล้องซื้อ iPhone อยู่ กำลังขอแม่บ้านนะครับ10,000 กว่าบาท ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อน้องอาร์ตหน่อยเด้อครับ เฮ็ดคลิปแบบนี้แหละปฏิว่าเอา นี่ครับ อยู่ทงไฮ่ทงนากับประมาณนี้แหละครับ พี่น้อง ทั้งนั้นพ่อไหมเราก็ดำเอานะครับ ทั้งนั้น เราก็ดำเอา นี่ครับ ไล่เขาควายเขาคอกแล้วพี่น้อง บ่ชัดกล้องบ่ชัดปานใดนะครับ แต่ว่าก็พอเห็นอยู่ ทั้งนี้ก็เป็นข้าวเจ้านะครับพ่อน้องอาร์ตหว่านไว้แต่มันแล้งอยู่พุ่นแต่เดือน 5เดือนเมษาพุ่นเนาะครับ เอาเครื่องดูดน้ำไปไว้นาทงใต้นะครับ ก็ปรากฏว่าพอได้เก็บสายก็ เป็นความสะเพร่าของพ่อน้องอาร์ตครับ กะนงอยู่กับบ่คิดว่าสิมีคนไปลักเนาะครับกะ ปรากฏว่าหายเลยครับ สายพ่อน้องอาร์ตซื้อมา1,000 กว่าบาทซื้อมาปีกายปีก่อนนี่เนาะ เสียเลย1,000 กว่าบาท นี่ครับท่านผู้ชมทงไฮ่ทงนานี่แหละครับกับประมาณนี้แหละครับ อยู่ทงไฮ่ทงนา สะดวกสบายอยู่ครับ มันบ่ได้วุ่นวายกับไผเนาะ จ้างพ่อเรามาเฮ็ดซอยขาดซอยเจ้าของกะ มันงานหลายผมก็เฮ็ดบ่ไหวนะครับ ผมเฮ็ดบ่ไหว เป็น ลูกพี่ลูกน้องกันครับพ่อเฒ่าพ่อน้องอาร์ตนะครับก็เอิ้นเราพ่อไปแล้วคือซักว่าเป็นพ่อเฒ่าเนาะ เราเป็นสร้างเฮ็ดเฮียนพร้อมนี่ครับนี่บ่แม่นว่าเรานั่นซื่อๆเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซานนะครับ ฝีไม้ลายมือก็บ่ธรรมดานะครับ อย่างน้อทางนั้นเนาะ เออ ไม่ยังล่ะพ่อไหม งัวอะไรเขาคอกมันขึ้นโคกนะครับ <laughs> คือ ลุงยำเข่าแล้วบัดเนี่ย เอา โอ้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศสดๆร้อนๆพ่อน้องอาร์ตมีสาสองหน่วยนะครับอยู่เนี่ย เดี๋ยวไปเคียงสูบน้ำจังหน่อยนะครับ เอา เบิ่งเอารถพี่น้อง <laughs> เขาหัวตะดำคุยลงไปย่ำแล้วบาดเนี่ย
เอารอดเรายัง
ควายลงไปย่ำเขานะครับ นี่เป็นน้าแม่หน่อยนะครับ ไม่ยังละบาดเนี่ย
มาขึ้นมา
<laughs> โอ้น้าเราหัวตะดำนะครับ
ไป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  ไปง้อพาลูกเข้าไป บ่กินแล้วบ่กินแล้วแล้วพอแล้ว
โอ้กินน้องใหม่
ไปไปไป
<laughs>
เพื่อนเมียเพื่อนเมีย
เรามีควาย 3ตัวแล้วก็มีงัวอีก5-6ตัวนะครับ
ไป
เอาเบิ่งทั้งพุ่นนะครับ ทั้งพุ่นก็ไล่มา
คุณเลย เขาขวากได้
ทั้งพุ่นพ่อใหม่เป็นผู้ไล่นะครับ
ปล่อย
ใส่หลายเจ้าของโอ้พุ่นนะ
เพื่อนหลอก
เออ
แค่มันก็ว่าเป็นปัญหาหรอกจะมาหา
<laughs> ทั้งนี้จะไซก็กำลังถ่ายแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเบื้อง แม่น้องอาร์ตนะครับ เพิ่นดำนาอยู่ เมื่อกี้พ่อน้องอาร์ตดำแล้วเนาะ เสียงอาจสิบ่ได้ยินชัดเจนปานใดเนาะครับ เราสิคาดให้แล้วมื้อนี้มื้ออื่นพ่อน้องอาร์ตก็สิ ให้คนงานมาดำให้นะครับ มื้อนี้แต่ไซเราสิเอาให้แล้วเลยนะครับ หาเบิ่งยากแล้วครับซุมื้อนี้บรรยากาศใช้รถน้อย เพราะว่าส่วนมากมีแต่ เอารถใหญ่ดำแล้ว เป็นอีปูขาดเอานะครับ เฮ็ดก็บ่ได้ดีปานใดดอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดยากครับนาทุ่งนี่ คันแม่นว่าบ่ได้เฮ็ดนาปังพ่อนางอาจก็ว่านตั้งหัวปีอยู่ ผัดปีนี้เพิ่นได้เฮ็ดนาปังบัดเนี่ย มันก็เลยแบบว่า เสียเวลานะครับ ทั้งนี้ก็ว่าที่เอาหญ้ามาให้งัวแต่ว่า นาสวัสดีครับก่อน ออกมาจังไดบัดเนี่ย พี่มดมาดำนาเด้ มากินนะท่านโอ้นี่แม่รักเพิ่นนะครับ เบิ่งเอารถพี่น้องเอ้ย เด็กบ้านนอกคอกนาของแท้นะครับ เนี่ย บ้านนอกคอกนาของแท้ <laughs> อยู่กับแม่แม่เพิ่นก็ดำนาลูกเพิ่นก็เล่นไปนะครับ บ่มีแล้วครับซุมื้อเด็กน้อยซุมื้อนี่ รู้จักแต่โทรศัพท์นะครับส่วนมากสิบ่ใคร ฮู้แล้วนะครับแบบนี้ ลามารถหยัง
มามอไซค์บ่
มามอไซค์
อ่ะขับมา อ่ะขับมาเถอะ
แม่ รักดำได้จักมัดแล้วก้า
บัดเดือดมาเลยแล้วจ้า
ได้สองแล้วเด้อจ้า
ได้สองมัดแล้วครับโอ้ยดำนาเก่งตอนนี้แหม่ มื้ออื่นเจ้ามาดำเด้อว่าสิไปขายของ
ได้เลย
โอ้ย สอนแต่เนาะ
เมื่อจะที่มาดำมาหมด
มือแรกยังไหนมืออื่น
มื้ออื่นมื้อนี้มึงสิดำเฮ็ดโอติ
แม่สิไปเอาของ
<coughs> ผมก็สิได้ไปเอาควายนะครับกับบรรยากาศดีดีครับอยู่ทงไฮ่ทงนา ที่ได้หาป้ายมาติดอยู่นี่ ที่นี่นาตานงนะครับพ่อน้องอาร์ตก็สิมาเฮ็ดเฮือนอยู่เฮ็ดอยู่พี่แหละพี่น้อง มาอยู่พี่แหละเพราะว่าพ่อน้องอาร์ต
โค้มันกูดู
น้องอาร์ต เป่าม่วนๆเนี่ยท่านผู้ชมกำลังเบิ่งอยู่เนี่ย
มาเอามาให้แม่เพื่อน
อันนั้นเป็นลูกสาวใหญ่ผมนะครับ อันนี้ลูกชายกลางลูกสาวหล่าอยู่ถึง เอามึงย่างบูมาเห็นอย่างอาจ
เอาไปอยู่เขา
ว่าได้หยับเข่ากะสร้างเข่ามันสิล่ม บรรยากาศทงไฮ่ทงนา เอา บาดเนี่ย เบิ่งเอาโลดท่านผู้ชมครับ
เอาไปสีน้ำ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาครับ กินน้ำมีหยัง ฟังถัดไปเขียวๆอยู่นี่ก็เป็นนา บ้านเดียวกันนะครับ นาพวกปลาแหลเพิ่นบ้านเอานะครับ ที่จริงผมก็ว่าสิว่านเอาล่ะแต่ว่าบ้านนี้มันน้ำหลายนะครับก็เลย เปลี่ยนแปลง เบิ่งเอารถพี่น้อง พี่น้องอยู่ ต่างประเทศนะครับทักทายนำเด้อพี่น้อง ฝากเบิ่งให้นำเด้อครับพี่น้องอยู่ทั้งกรุงเทพกรุงไทยก็ได้ เคยเห็นบ่ครับบรรยากาศดำน้ำแบบนี้ส่วนมากสิมีแต่ไอ้ว่านเอานะครับ แต่ว่าพ่อน้องอาร์ตก็ จ้างเอา
รู้กันไหม
ก็บ่ได้เฮ็ด 100% ดอกแต่ว่ามันเฮ็ดบ่หลายก็เลยเฮ็ดได้นะครับนี่ ส่วนมากแล้วชาวไร่ชาวนาเฮาสิเพิ่นสิประหยัดต้นทุนเพิ่นสิ แทบสิบ่มีคนดำในหมู่บ้านหนึ่ง300 400หลังคาเรือนนี่เพิ่นสิบ่ดำเอานะครับเพราะว่า มันเบิดหลายเบิดหลายก็คือว่า ถึงสิจ้างคนถึงสิจ้างคนดำจ้างคนลกกาจ้างคนไถนะครับหลายอันหลายอย่างแต่ว่าข้อดีของการดำนานี่ก็คือ มันบ่มีหญ้านะครับมันบ่มีหญ้าแล้วก็มันดูแลรักษาง่ายแล้วก็ ผลผลิตก็ได้หลายนะครับเพราะว่า <coughs> ข้าวดำนี่ 100% นี่จังได๋ก็บ่ได้ฉีดยานะครับ บ่ได้ฉีดยาเอาหญ้าง่ายนะครับว่าถ้าเราควบคุมน้ำได้นะครับ
พี่อ่ะ
วันหนึ่งได้ไง
ไอ้ก็จะไปดำนาแล้วนะ
นี่นะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องพ่อน้องอาร์ท ชาแนล เนี่ยเด้อครับพี่น้อง
ขอบคุณครับ
เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้พ่อน้องอาร์ท ชาแนลแล้วบ่ต้องลงไปเด้อลูก ไม่ต้องลงไป มันค่ำแล้วลูกไม่ต้องลงมา
มึงพูดอะไรหนึ่ง
ลูกสาวว่าสิดำนาแต่ว่าผมว่ามันค่ำแล้วย่านเขาคันคายนะครับ
ขอ
คิดว่าเบิดหุ่นพ่อน้องอาร์ตแล้วเบิดเจียนนี่แล้วก็คือ รุ่นลูกรุ่นหลานเขาเจ้าก็คือสิบ่เฮ็ดแล้วล่ะครับดำนาอาจสิเป็นว่า เป็นว่านเอาหรือว่าเทคโนโลยีสิเข้ามาทดแทนเนาะ จังซุมื้อนี้ฉีดยากะ
ก็มี
ความปลอดภัยก็คือเอาโดรนฉีดไร่ละ100นะครับแต่ว่า ก็ยังบ่ทันได้นิยมแพร่หลายเพราะว่า โดรนนี่มันบ่ค่อยมีผู้ออกมานะครับ พ่อน้องอาร์ตคิดว่าสิออกอยู่รถเกี่ยวก็คิดว่าสิออกคิดว่าซื่อๆดอกแต่ว่า บุคลากรมันบ่พร้อมนะครับอยากเฮ็ดพอตายพุ่นล่ะแต่มันเฮ็ดบ่ได้นะครับ ฝากพี่น้องติดตามรับชมให้แหน่เด้อครับเนี่ย ดำไร่ดำนาตอนแลง ตอนนี้บ่แม่นทุ่มแล้วติ ทุ่มหนึ่งไปล่ะเบิ่งนาฬิกาดู นะครับเดี๋ยวก็สิได้ออกไปเอาปลายเนาะ
อีก3 นาทีทุ่มหนึ่ง
อีก3 นาทีทุ่มหนึ่งพอไสกะ เราก็โอ้ยเที่ยวให้แล้วเนาะ เที่ยวให้แล้วอีหลี มื้ออื่นคันกล้าเหลียก็สิได้ดำให้นี่น้ำนะครับสิได้ดำให้นี่น้ำ ได้ดำให้นี่ลงน้ำเด้อนี่พี่น้อง
อาจจะโย
มื้ออื่นพ่อน้องอาร์ตลงตลาดนัดนะครับขายของปกติเด้อพี่น้อง ขายของปกติลงตลาดนัดบ้านเปื่อยเป็นตลาดแลงเด้อพี่น้อง ตลาดแลงขายปูขายปลาอยู่ในอาคารนะครับอยู่ฝั่งติดร้านค้า คุณยายเหลือนะครับ นี่ครับ น้องเคยเห็นบ่
อาจจะเฮ็ด
มาดำนาซอยในเด้อพี่น้องผู้ใดว่างก็ได้
ผมจะเฮ็ดคือกันเด้
มาดำซอยนะครับ
อาจจะเฮ็ดดีกว่า
ครับผม นาจะดำนานะครับ สมัยผมเป็นเด็กน้อยนี่พ่อแม่พาดำนาจากว่าจากไรนะครับกระดำเอาใส่รถไถเดินตาม มันก็บ่ได้ฟ้าวเนาะพี่น้องแต่กี้นี่เดือนมิถุนานี่ หัวแต่เริ่มลงหัวแต่เริ่มไถหุดเด้ ซุมื้อนี่คนฟ้าวนำเงินนะครับฟ้าวนำเวียกก็คือว่าล่ะเนาะพี่น้อง เฮ็ดนามันบ่รวยเป็นดอกพี่น้องแต่ว่ามันก็พอได้อยู่ได้กิน แต่ว่าคันสิว่าบ่เฮ็ดเลยก็พ่อแม่พาเฮ็ดมานะครับ ก็เลยต้องได้เฮ็ดตาม สิว่าเป็นประเพณีก็แม่น คันสิว่าบ่เฮ็ดบ้านเมืองมันก็สิว่าขี้คร้านนะครับก็เลยต้องเฮ็ด ไปนะครับได้น้อยได้หลายถามว่าคุ้มค่าที่ลงทุนไปบ่นะครับ บ่ต้องว่าคุ้มค่าเลย <coughs> แต่ทุนก็ยังบ่ได้นะครับ สู่เฮา เอาเงินที่ลงทุนนี่คันคิดแบบพ่อน้องอานเนาะ เอาเงินที่มาเฮ็ดนานี่ ลงทุนนี่ไปซื้อข้าวกินได้กินข้าวที่หนึ่งนะครับบ่ได้เรียกหินเรียกหญ้าอีก อันนี้ก็ต้องเอารถเกี่ยวมาเรียกหินเรียกหญ้า ไหนๆก็เป็นค่า นั่นค่านี่แล้วบัดนี้ไร่ละพันนะครับค่าเก็บเกี่ยวนี่รัฐบาลนี่ก็ ยกเลิกที่บาดเนี่ย
เอาเกี้ยวไม่แม่แล้วหมด
ก็ยกเลิกมาใส่เป็นรัฐไอ้โครงการคนละครึ่งปุ๋ยคนละครึ่งอีกเป็นการเพิ่มภาระให้ทางเกษตรกรอีกโอ้ยก็หนักอีกนะครับพี่น้องผู้ใดบ่มีเงินสมทบก็สิบ่ได้ปุ๋ยออกมานะครับ เป็นปัญหาอีกเปิดช่องให้นายทุนนี่เด้ครับผู้ใดบ่มีเงินเจ้ามาเอานำข่อยเด้อเท่านั้นเท่านี้ข่อยหักเปอร์เซ็นต์เจ้าเท่านั้นเท่านี้ถ้าเบิ่งนะครับสิเกิดขึ้นเพราะว่า พอน้องอาจเห็นมาหลายแล้วรูปแบบโครงการแบบนี้คือโครงการคนละครึ่งแหละพี่น้อง มื้อนี้เจ้าบ่มีเงินเตี่ย เจ้าบ่เอาก็ได้ดอกปุ๋ยสมมุตินะเจ้ามี10ไร่เจ้าสิใช้เงิน500เนี่ย เอาจังซี่ซะเจ้าบ่มีเงินนี่ข่อยสิเอาออกเงินให้แต่ว่าเงิน5,000นั่นข่อยสิเอา1,000เด้อให้เจ้าเหลือ4,000จังซี่แหละครับผู้จนก็แฮ่งจนเติมผู้รวยก็รวยขึ้นไปนะครับเพราะว่า รัฐบาลเฮ็ดนี่อย่างนี้ บางเที่ยก็ผมก็อยากให้มาถามชาวไร่ชาวนาอีหลีนะครับบ่แม่นท่านฟังแต่พวกเดียวกันพวกที่อยู่ทำงานกับท่านอยู่ทำเนียบบ่ได้เฮ็ดนาแต่ว่าฮู้เรื่องนาเรื่องไร่เรื่องนาดีแฮงนะครับ ฮู้ก่อนเกษตรกรพี่น้องชาวไร่ชาวนาอีกนะครับ ฝากถึงทางนายกทางรัฐมนตรีเกษตรนะครับให้ฟังเสียงชาวนาหลายๆเนาะครับ ฟังเสียงชาวนาหลายๆแล้วท่านสิได้ฮู้ว่าปัญหามันเกิดจากอิหยังนะครับบ่แม่นว่า AR ท่านก็ฟังแต่ลูกน้องท่านนะครับฟังแต่นายทุนบ่แม่นนี่ครับประชาชนเป็นผู้เลือกท่านมานะครับถ้าท่านบ่ดีเฮ็ดบ่ดี บ่เอาอกเอาใจนโยบายท่านบ่ตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนนี่ ผมว่าสมัยหน้าท่านกลับมายากครับโดยเฉพาะพรรคสีส้มเนี่ย ตอนนี้เขากำลังมาแรงหรือว่าแม้แต่กระทั่งนโยบายพ่อใหญ่ประยุทธ์คนเป็นหยังค่อยถามหาเลาหลายเพราะว่าเลาให้มาอีหลีนะครับ เราบ่ได้มาเฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวมาเฮ็ด บ้านผมเอิ้นขี้สอนะครับบ่ได้มาเฮ็ดขี้สอเว้า ให้ชาวนาเดือดร้อนจังซี่นะครับ มันเป็นปัญหานะครับ จังใดก็ฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวพ่อน้องอาร์ทสิ
แชร์กดติดตามให้ด้วย
ดำให้มันสุดหน้านี้แล้วก็สิไปได้ไปเอาของนะครับ ขอบคุณหลายๆครับผม ที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ